สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูสถานการณ์ของลิเวอร์พูลกันฟอร์มช่วงหลังนี่หลุดไปเยอะเลยนะคะ จากที่เคยนำอยู่ดี
ใช่ครับ ตอนนี้ร่วงมาอันดับ 2 แล้ว ดูเปราะบางไปเลย เรามีข้อมูลวิเคราะห์จากโกสัน 90 นะครับ ที่เขาพยายามหาคำตอบว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น
ๆ นั่นสิคะ แค่อาทิตย์เดียวก่อนยังดูโอเคอยู่เลย แต่กลายเป็นแพ้ 3 นัดใน 7 วัน
ครับผม แล้ว 2 นัดในนั้นคือโดนยิงท้ายเกมด้วยนะ
โห เจ็บเลย ต่างกับปีก่อนลิบลับเลยนะคะ ที่แบบว่าเก็บแต้มท้ายเกมตลอด
ใช่ครับ อันนี้เหมือนย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง เผยให้เห็นปัญหาข้างในเลย
จุดแรกที่เขาชี้เลยคือเกมรุกที่มันฝืดไปดื้อๆเลยค่ะ
ครับ
โมซาลาห์เนี่ยยิง open play ในลีกได้มา 6 นัดแล้ว มันผิดปกติมากเลยนะสำหรับเขา
ผิดปกติจริง ๆ ครับ ขนาดลูกที่เวิร์บจ่ายให้หลุดเดี่ยวเกมล่าสุดกับเชลซี ก็ยังยิงออกไปอีก
เหมือนหมดความมั่นใจไปเลยนะคะ แล้วการไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคอยช่วยนี่มีผลไหมคะ
ผมว่ามีส่วนนะครับ คือซาร่าอาจจะต้องลงต่ำมารับบอลหรือฉีกไปริมเส้นมากขึ้น
อ๋อค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ซาร่านะ คือพวกตัวรุกที่ซื้อมาแพงๆ เนี่ย รวมๆกัน 241 ล้านปอนด์ก็ยังดู ยังไม่คลิกเท่าไหร่
อย่างอเล็กซานเดอร์อิซักเหรอคะ
ใช่ครับ อิซักที่แบบว่าน่าจะครบเครื่อง แต่ความคมหายไป จังหวะจบยังไม่ดีพอ อย่างลูกโหม่งเกมเชลซีง่าย ๆ เลยนะ แต่ก็พลาดไป
อืม ดูมีส่วนร่วมน้อยด้วย
ครับ เหมือนยังต้องปรับตัวอีกเยอะ แต่คำถามคือทีมรอได้นานแค่ไหน
แล้วฟลอเรียนเวิร์ตส์ล่ะคะ อันนี้สิคะตัวความหวัง ค่าตัวมหาศาลเลย 116 ล้านปอนด์
อันนี้น่ากังวลกว่าอีกครับ ลงไป 9 นัดยังไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์เลย
โห ไม่มีเลยเหรอคะ
ครับ สถิติที่โก 90 เขาให้มาเนี่ยน่าสนใจนะ คือค่า XG หรือโอกาสยิงแค่ 1.3 เอง ส่วน XA โอกาสจ่ายก็แค่ 1.4
แปลว่าแทบไม่ได้อยู่ในพื้นที่อันตรายเลย
ใช่ครับ แล้วบอล progressive pass ที่ส่งเข้าพื้นที่สุดท้ายให้เขาเนี่ยลดลงเกือบครึ่งเลยนะ เทียบกับตอนอยู่เลเวอร์คูเซน
อ้าวเหรอคะ
ครับ จาก 11 กว่าๆเหลือไม่ถึง 7 ครั้งต่อเกม สัมผัสบอลก็น้อยลงเยอะเลย จากเกือบ 78 เหลือแค่ 56
อืเหมือนยังหาตำแหน่งไม่เจอเหรอคะ หรือยังไง
โก 90 เขามองว่าแบบนั้นครับ เหมือนหลงตำแหน่งไม่รู้จะไปยืนตรงไหนดี แม้จะมีจ่ายให้ซาลาหลุดไปลูกหนึ่งก็เถอะ
ฟังดูเหมือนปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวนักเตะอย่างเดียวแล้วสิคะ มันโยงไปถึงระบบแดนกลางด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ มันเชื่อมกัน คือสูตรแดนกลางปีก่อนเนี่ยที่มีกราเฟนเบิร์กยืนต่ำ แล้วมีแมกกาลิสเตอร์ โซโบสไลหรือโจนส์ขนาบข้าง
ค่ะ สูตรนั้นดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่มันถูกปรับเพื่อจะใส่เวิร์สเข้าไปไงครับ ผลคือโซโบสไลก็ต้องโยกไปเล่นแบ็คขวาจำเป็นบ้าง แมกกาลิสเตอร์ก็ไม่ฟิต
อ๋อ ทีมเลยเสียสมดุลไปเลย
ครับ เสียสมดุลความเข้าใจกันหายไป แม้เกมล่าสุดจะพยายามกลับไปใช้ระบบเดิมนะ แต่ดูเหมือนจะช้าไปหน่อย จนท้ายเกมต้องถอยมิดฟิลด์ไปยืนหลังเลย
แย่เลยนะคะ แล้วเกมรับล่ะคะ เห็นว่าก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ครับ เก็บคลีนชีทได้แค่ 2 จาก 10 นัดเองนะ เทียบกับปีก่อนช่วงเดียวกันได้ 6 นัด
โห ต่างกันเยอะเลย
ครับ อิบราฮิมาโกนาเต้ก็ดูฟอร์มตก มีพลาดง่ายๆให้เห็น อย่างลูกจ่ายพลาดจนอาลิซองเจ็บในเกมยุโรป
ส่วนแบ็คใหม่ที่เน้นบุกก็ทิ้งหลังบ้านล่ะคะ
ครับ ฟริมปงกับเคอร์เคสันก็สไตล์นั้น พอเติมเยอะพื้นที่ข้างหลังก็เปิด อย่างฟริมปงก็เติมสูงจนเสียจุดโทษเกมกาลาตาสรายไป
โห ปัญหาเยอะจริง ๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นงานของ อาร์เน่อ สล็อต แล้วล่ะค่ะที่ต้องแก้
งานหนักเลยครับ ต้องรีบจูนทีมกลับมา
แล้วทางโกไนตี้เขามีเสนอทางแก้ไว้บ้างไหมคะ หรือว่ามองว่ายากแล้ว
เขาเสนอไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่ซับซ้อนมาก อย่างแรกเลยคือหยุด rotation มั่วๆก่อน
ให้ทีมต่อเนื่องขึ้น
ใช่ครับ กลับไปใช้แกนหลักชุดเดิม โดยเฉพาะแดนกลาง กราฟินแบ็กแม็กอลิสเตอร์ทัฟฟิตนะ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือเคอร์ติส โจนส์
โจนส์นี่สำคัญยังไงนะคะ
คนนี้จ่าย progressive pass ดีสุดในทีมเลยครับ การไม่มีเขานี่เสียหายเยอะ
อ๋อค่ะ แล้วเวิร์สล่ะคะ จะจัดตำแหน่งยังไงดี
โก 90 เสนอว่าให้บทบาทชัด ๆ ไปเลย คือยืนพื้นที่ half space ฝั่งซ้าย ไม่ต้องวิ่งหาบอลมั่ว
ให้มีตำแหน่งยืนแน่นอนเหมือนตอนอยู่เยอรมัน
ประมาณนั้นครับ ให้เพื่อนรู้ว่าจะเจอเขาตรงไหน แล้วก็อาจจะต้องให้พักบ้างลดความกดดัน ไม่ใช่แบกค่าตัวลงทุกนัด
เข้าใจค่ะ ส่วนแนวรับกับแนวรุกล่ะคะ มีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มไหมคะ
แนวรับถ้าโกนาเต้ยังไม่ดีขึ้น โจโกเมสก็ควรได้ลอง แบ็กสองข้างต้องมีคำสั่งชัดเจนกว่านี้ เรื่องการเติมเกม กลับไปใช้โครงสร้างรับเดิมๆ
ค่ะ
ส่วนแนวรุก อีซักอาจจะต้องลงเกมซ้อมเรียกฟิตก่อน ให้โอกาสเอคิติเกกไปก่อน ส่วนซาร่าทีมต้องช่วยสร้างโอกาสให้เขาในจุดที่ถนัด อาจจะต้องใช้คนจ่ายบอลดีๆ อย่างโจนส์มาช่วย แล้วก็ทำให้เกมมันง่ายขึ้น
ไม่ซับซ้อนเกินไป
ใช่ครับ ช่วงพักทีมชาตินี่แหละ โอกาสทองเลยที่สล็อตจะได้แก้ ซึ่งโก 90 เขามองว่ามันเป็นการปรับแท็กติกที่ทำได้เลยนะ ไม่น่าจะยากเย็นอะไร
สรุปภาพรวมก็คือลิเวอร์พูลใช้เงินไปเยอะมากนะคะ เกือบ 450 ล้านปอนด์แต่ผลงานตอนนี้กลับดูแย่ลง
ครับ ทีมขาดสมดุลไม่ต่อเนื่องเปราะบาง ปัญหาอาจจะไม่ใช่คุณภาพนักเตะอย่างเดียวแล้วล่ะ แต่เป็นการจัดการแท็กติกที่ยังไม่ลงตัวโดยเฉพาะการใส่ผู้เล่นใหม่เข้ามา
ดังนั้นคำถามสำคัญจริงๆอ่ะอาจจะไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะแก้ได้ไหม เพราะดูเหมือนแนวทางก็พอมีอยู่
ครับ แต่มันเป็นคำถามว่า ผู้จัดการทีมเนี่ยจะกล้าปรับกล้าตัดสินใจไหม กล้าที่จะ drop นักเตะใหม่ราคาแพงเพื่อทีมหรือเปล่า เพื่อพาทีมกลับไปจุดเดิม
อันนี้น่าคิดและน่าติดตามมากๆค่ะ ว่าสล็อตจะตัดสินใจยังไงต่อไป